ตอนนี้ส่วนผสมและเครื่องปรุงของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ต่อจากนี้เราจะมาแนะนำอาจารย์ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทย ที่จะมาทำแกงเลียงให้เราได้รับประทานกันในวันนี้ อาจารย์ศรีสมรคงพันธ์อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ได้ยินชื่ออาจารย์มานานมากเลยครับ
นะคะ แน่นอน เพราะว่าอายุมากแล้วต้องอยู่นานๆ
อาจารย์ครับวันนี้มีเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นนี้นะคะเราจะทำเครื่องแกงก่อน
ค่ะ
นะเครื่องแกงของแกงเลียงเนี่ยนะคะหัวใจมันก็จะมีหอมนะหอมไทยนะไม่ใช่หอมใหญ่นะและไม่ใช่หอมจีนหอมแดง
หอมแดงเนี่ยนะคะอาจารย์
นะคะ
ครับ
เราจะหั่นอย่างนี้ก่อนเพราะวันนี้เราจะทำแบบสมัยใหม่ใช่ไหมไม่ได้ตำใช่ไหม
ค่ะ
เราจะปั่นเราก็ต้องหั่นอย่างนี้ก่อนนะคะการทำอาหารเนี่ยต้องมีสัดส่วนอันนี้เราใช้ประมาณ1/4ถ้วยตวงนะคะถ้วย
ครับ
สำหรับหนึ่งหม้อเหรอคะอาจารย์
ตวง หนึ่งหม้อรับประทาน 4-5 คนเนี่ยนะคะหั่นอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
อืม
คะเดี๋ยวช่วยกันหั่น เสร็จแล้วนะคะ
เอ๊ะ อืม
เราก็จะต้องมีกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งค่ะ
หรือปลากรอบกุ้งแห้งเนี่ยเราซื้อมาแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เราจะต้องแช่น้ำก่อนให้มันนุ่มแล้วก็ให้สีสันมันออกไป
รสสีเนาะ
แล้วก็ลดความเค็ม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมันแห้งแล้วก็ไปปั่นก่อนอันนี้ใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะครึ่งถ้วยตวงนะคะ
ครับ
ต่อไปอีกอันนึงนะคะที่สำคัญคือมันต้องเผ็ดด้วยพริกไทยนะคะพริกไทยเนี่ยต้องเป็นพวกพริกไทยเม็ดนะ
อืมที่ไหนครับ
ค่ะ
คะแล้วก็เป็นพริกไทยสีขาว
ครับพริกไทย พริกไทยเม็ดขาวนะ
พริกไทยสีขาว
ค่ะ เราต้องโขลกให้ละเอียดก่อนเราใช้ประมาณสัก1ช้อนกาแฟนี่แหละนะคะประมาณ10เม็ดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เผ็ดด้วยพริกขี้หนูใส่ไว้นี่ก่อนนะคะ
โอเค ครับ
อันนี้พอแล้วเหรอคะอาจารย์
จะต้องช่วยกันซอย
หั่นอีกนะคะ
อ่า
หั่นอีกนะคะ
น้องเพลงอีกสองหัว
ได้ค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
หมดนี้เลยนะคะ
1/4ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือกะปิ
ครับ
นะกะปินี่เราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนี่ก็ประมาณ20กรัมนะคะไม่
เอ๊ะอาจารย์ครับถามนิดนึงผมอยากทราบว่ากะปิดีกับไม่ดียังไงครับอาจารย์
ค่ะ กะปิดีเนี่ยนะคะ
สังเกตยังไงครับ
ค่ะ
หนึ่ง จะไม่คือเราจะดูอย่างนี้ดูสีก่อนดูกลิ่นนะคะถ้าหากมันเหนียวมากเกินไปมันอาจจะมีส่วนผสมของแป้งนี่เราก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะคือแค่นี้นะคะ
ครับ ครับ
นี่ไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้ว
อันนี้เราไม่ใส่ไปในเครื่องปั่นใช่ไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวใส่เครื่องปั่นหนูหั่นตามขวางลูกมันจะได้ปั่นไว ปั่นละเอียด นะคะ
อาจารย์เขา อ่ะช่วย
เอาเลยช่วยกันช่วยกัน
ครับ
นะผ่าครึ่งอย่างนี้ก่อนแล้วก็ ค่ะ
เอ๊ะอาจารย์ครับไอ้อย่าง
ว่า ค่ะ
หัวหอมเนี่ยมันระหว่างหอมเล็กกับหอมแขกเนี่ยความหอมยังไงครับ
หอมของเราจะหอมกว่าแล้วก็มีความหวานกว่าถ้าหอมแขกเนี่ยมันจะมีแป้งเยอะนะคะ
ครับ
แล้วกลิ่นมันก็จะไม่หอมเหมือนของเราหอม
อ๋อ
อืม
ไม่ฉุน
ไม่หอมฉุนแรง
อันนี้มันกำยาแก้หวัด
ครับ
ได้หัวหอมนี่นะคะแล้วอย่างกะปิเนี่ยมันก็มีแคลเซียมสูงเพราะฉะนั้นอาหารจานนี้เราเรียกว่าอาหารจานแคลเซียมได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในกะปิ100 กรัมเนี่ยนะคะก็มีแคลเซียมถึง 3,800 มิลลิกรัม
โอ้โหเยอะทีเดียวอาจารย์
อืม
ถ้าเรากินปกติเราต้องการแคลเซียมมัน800 มิลลิกรัมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น อันเนี้ยนอกจากเป็นอาหารแก้หวัดแล้วก็อาหารสำหรับคนที่คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ต้องการแคลเซียมอย่างนี้ได้นะคะหรือผู้สูงอายุนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เอาอันนี้ ปั่นเข้าด้วยกัน
โอเคถ้าอย่างนั้น
ใส่น้ำไปหน่อยนึงค่ะ
ใส่น้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้การปั่นดู
เอาใส่เป็นตรงนี้ดีกว่าลูก
ชอบ ใส่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เทลงไปเลยใช่ไหมครับ
เทลงไปเลยลูก ทีนี้เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป
ครับ
นะฮะ แล้วก็
พริกไทย
พริกไทย
แล้วก็พริกไทย
ค่ะ
สามอย่างเนาะ
ปั่นไปเลยกะปิทีหลัง
โอเค จะปิดทีหลัง
เอาเลยค่ะ
เลย
ถ้าเขายังไม่ยอมกันนะคะ
เอ้ยไม่ ส่วนนี้ก็จะทำให้น้ำแกงข้นขึ้นใช่ไหมครับ
คนแล้วก็จะไม่นอนก้นนะคะ
ครับ
อ๋อ
ให้จะมันเนื้อเดียวกันค่ะ
เออ
ได้แล้วมั้ง
ได้ยังครับอาจารย์
ได้แล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็ได้แล้วได้เครื่องแกงนี่นะ
ครับ
แล้วบางเจ้าเขาใส่กระชายด้วยอะค่ะอาจารย์
ถ้ากระชายนี่ก็จะเป็นของอยุธยาอะไรเงี้ยนะคะ
อื
เขาจะ
ม
ไปใช้กับพวกปลาอะไรเงี้ยนะคะปลากรอบทีนี้
ครับ
ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงผักก่อนอื่นอยากจะดูวิธีการเลือกน้ำเต้า
ครับ
เราจะหยิกดูก่อน นะคะหยิกดูถ้าหยิกดูหยิกเข้าปุ๊บนี่นะคะ
ครับ
เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ
อ๋อถ้าหยิกแสดงว่าทานได้พร้อมเปลือก
แต่ว่าทานได้พร้อมเปลือกมันอ่อน
ใช่มันอ่อน
แล้วนี้แม่ค้าจะไม่ว่าค่ะอาจารย์เราไปหยิกที่ร้านเขาอะค่ะ
อ้าว เราก็ดูรู้อ่ะนะนี่ฮะ มันไม่ มันเมล็ดมันไม่แข็ง
ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะ
โอ้เนี่ยผมชอบมากเลยทานกับน้ำพริกกะปิครับอาจารย์
ค่ะแล้วเราก็หั่นแบบนี้
ครับ
นะ
ทำเหมือนมะเขือเปราะไหมคะอาจารย์
แล้วก็หั่นอย่างนี้ก่อนลูกหั่นแบบนี้นะคะเราก็ต้องดูว่าหั่นยังไงให้
ครับ ดูจังหวะคือพอคำใช่ไหมครับอาจารย์
พอคำเพราะอาหารไทยเนี่ยเราใช้ช้อนตักใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่นะคะไอ้นี่เป็นผักเย็นเครื่องแกง
ครับ
ค่ะ
เป็นของร้อนนะร้อนพริกไทย
ของเราก็เป็นพวกเครื่องแกง
เนี่ยจะพอไปอยู่ด้วยกันร้อนกับเย็นก็เกิดความ
มันก็จะพอดีไหมคะอาจารย์
พอดีกันกินแล้วก็อร่อยเราไปขอเอาบวบก่อนไหมบวบปอกบวบนี่นะไม่ใช่
ผมชักสนุกแล้วเนี่ย <laughs> ผมรวม
บวบค่ะ
ธรรมดานะ
ครับ
บวบเนี่ยเวลาเลือกบวบนี่นะคะ
บวบเลือกยังไงคะอาจารย์
อ่าฮะ
ยาวๆตรงๆเงี้ยใช้ได้
ครับ
นะคะแล้วตรงนี้อย่าให้มันลึกมากถ้ามันลึกมากบางทีมันแก่
อืม
นะตรงนี้ต้องไม่ลึกมากถ้าลึกมาก
อืม
ครับ
จะแก่นะคะ
แล้วบวบบางทีเพลงทานแล้วมีรสขมอะค่ะอาจารย์เป็นเพราะ
บางคน เขาว่ามันเป็นอยู่ที่พันธุ์มันนะคะแล้วก็นี่เราจะตัดอย่างนี้ก่อน
อืม
นะคะ เอาอย่างนี้ก่อนลูกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะปอกมัน บวบนี่นะ เวลาปอกบวบอย่าเอาเข้าไปลึกนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าบวบ1 กิโลปอกแล้วต้องได้เปลือกเท่าไหร่ได้เนื้อเท่าไหร่บางคนปอกเข้าไปปุ๊บหมดเลย
ค่ะ
อืม
แล้วบางคนก็ปอกไม่เป็นแข็งกินไม่ได้นะคะ เห็นยังคะ
เอ๊ะบวบมันก็มีหลายอย่างนะครับอาจารย์ทำไมเป็นบวบเหลี่ยมบวบ
มี บวบเหลี่ยมจะหวาน
จะหวานใช่ไหมฮะ
จะหวานแล้วจะเย็น
ครับ
นะคะถ้าบวบงูเนี่ยมันไม่ค่อยหวานนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ยให้มีเหลือๆอย่างนี้ไว้บ้างนะคะ
ค่ะ
ปอกบวบ ต้องใจเย็นๆเห็นไหม ใจเย็นๆบางคนเขาบอกว่าขูดด้วยอันนั้นได้ไหมมันก็ไม่ได้นะคะมันช้ำนะคะ
อืมถ้าใช้ที่ปอกผลไม้จะช้ำใช่ไหมคะ
มันช้ำหมดเลยลูกนะ ถึงแม้มันจะอยู่ในหม้อแกงถ้ามันช้ำแล้วนะคุณค่าทางโภชนาการก็เสียไปต้องใช้มีดให้ถูกต้องนะถ้ามีดใหญ่เกินไปก็ไม่ได้ลูก
อืม ละเอียดนะคะอาจารย์
เพราะนั้นคนโบราณเขาถึงมีมีดหลายแบบไงคะ นี่จะ
อย่างแกงเลียงมันเป็นพวกผักตระกูลฟักเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์
ค่ะก็ของผักเย็นของเย็นค่ะ
ก็จะ ของเย็นจะช่วยได้เพราะว่ามันมีความร้อนของพริกไทย
ค่ะ ค่ะพริกไทยแล้วก็ใบแมงลัก
อ๋อโอเค
ตอนนี้อย่างคนโบราณเนี่ยเขาจะปอกแบบเขาจะหั่นแบบนี้นะลูกนะ
ครับ หั่นเฉียงหน่อย
เนี่ยเราจะหมุน
เอาหมุนรอบ
เห็นไหม
ครับ
นะ เท่ากันนะลูกนะ
ครับไปตามจังหวะ
ถ้าคุณก็เรียน ศิลปะอะไรเนี่ยนะรูปทรงต่างกันเห็นไหมมันอยู่ด้วยกันมันเกิดคอนทราสต์กันสวยงาม
ครับ ใช่ใช่ถูก ต้องมีความหลากหลายครับอาจารย์ก็เหมือนกับผักที่มีความหลากหลาย
รูปทรง texture ต่างกันรูปทรงต่างกันแล้วเกิดความสวยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ อาจารย์เข้าใจหลักของ food stylist ที่ดีนะครับ
อ้าวก็เรียนมาเหมือนกันนี่คะ
อ่า
ครับอ่า
นี่นะคะเอาแค่นี้นะคะ
ค่ะ
การเลือกฟักทองเนี่ยเราจะดูตรงนี้นะคะ เราจะมีดปาดตรงนี้นิดนึงดูว่ามันมียางอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกมาเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บแต่มันเนื้อมันเหนียวนะคะนี่เห็นไหมมียางออกมานะคะ
คือต้องมีหรือไม่มีคะอาจารย์ต้องมียางนะคะ
ต้องมีค่ะ อันนี้ฟักทองเนี่ยเราจะไม่ปอกทั้งหมดนะ
ครับ
ค่ะ
เราจะให้มีเหลือเปลือกบ้างนึ่งเกิดความอร่อยแล้วตรงเปลือกมันเนี่ยมีสารอาหารที่สำคัญคือมีสังกะสี
อ๋อ
อืม
ฟอสฟอรัสมันไม่พูดถึง
ใช่ใช่บ้านเราเวลาทานอาหารมันคือเอาเปลือกออกหมดเลยอะ
ค่ะแล้วก็มันก็จะทำให้เละ
ครับ
สังกะสีมีประโยชน์ไงรู้ป่ะ
มียังไงครับอาจารย์
ทำให้คนมีความคิดดี
อื
โอ้โห
คนที่คิดไม่ค่อยดีนะต้องกินสังกะสี
ม
โดยสภาวะบ้านเราตอนนี้ฮะทุกคนต้องกิน
ต้องกินสังกะสี
สังกะสีเยอะๆโดยเฉพาะเมนูฟักทองใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็ช่วยเรื่องของโรคหัวใจนี่นะคะลูกนะทำอย่างนี้นะ
ครับ
คือการปอกเนี่ยนะคะเราไม่จำเป็นต้องปอกทีเดียวทั้งหมดเพราะปอกทีเดียวทั้งหมดอ่ะมันลำบากนึกออกไหมแล้วก็หั่นตรงนี้ออกหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็ปอกซ้อร่องออกมานะคะไม่ใช่ปอกทั้งหัวทั้งลูกไม่ใช่นะคะ
ฮะ ครับ อ๋อเซาะร่องเนาะ ครับ ครับ
แล้วหั่นมาเป็นชิ้นมันจะปอกสะดวกกว่าแล้วก็จับให้ถนัดมือ
อ๋อ
ครับ
เอาละ นะคะเราต้องดูหั่นยังไงให้สวย หั่นยังไงไม่ให้เสียเศษหั่นยังไงให้ได้ใช้หมด นะคะแล้วหั่น
ดูจังหวะไปตามลักษณะของใช่ไหมครับอาจารย์
หั่นอย่างไรพออยู่ในหม้อแล้ว สุกพร้อมๆกันเห็นไหมไม่ใช่ธรรมดา
อืม แต่เราต้องใส่ผักที่สุกยากก่อนไหมคะอาจารย์
ใช่ถึงยังไงก็แล้วกันถ้าหากเราหั่นไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเป็นผักชนิดเดียวกันมันก็สุกไม่พร้อมกัน
ค่ะ
อ้าวหั่นเลย
ครับเดี๋ยวผมจัดการครับอาจารย์
อ้าวเข้ามาตรงนี้
โอเคงั้นผมขอเป็นผู้ช่วยอาจารย์
ข้าวละ อ๋อดีมากดีมาก ระวังมือนะลูกนะใส่ไปเลยเอาละ ต่อไปเราก็จะเป็นตำลึงนะฮะ
ตำลึง